ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในขณะนี้เนี่ย คนที่อาสามาช่วย นะ เท่าที่ผมทราบมาจากคนวงในนะ มีการเก็บค่าใช้จ่าย นะครับให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้าหากได้เงินมา จะต้องมีส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจ้ะ มาช่วยคดีไม่ทันไรเลย ลงทุนไม่เยอะ แต่ว่าจะเอากำไรตั้งเยอะ บอกว่าถ้าสามารถช่วยสำเร็จ จะขอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตกลงจะมา จะมาช่วยหรือจะมา เอาตังค์ ผมไม่เคยเอ่ยเงินไม่ได้บาทเดียวเงินผมลงทุนไปห้าแสนกว่าผมก็ไม่เคยร้องขออะไรไม่เคยรับบริจาคใคร แต่คนมาลงทุนแป๊บเดียวบอกว่าจะต้องมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาคำฟ้องมาให้ผมดู สองแผ่น นะผมไม่แปลกใจแล้วครับว่าการที่จะมาคัดค้านเพิกถอน ทนายของผมก็ดีเพิกถอนกรรมสิทธิ์ผมก็ดีและจะมาใช้คำฟ้องผมไปไปใช้เนี่ย นะครับที่บ้านผมเนี่ยมีแปรงนะครับ นะแบบหรือมีหินเจียสี่นิ้วอยู่ ถ้าหากชุดที่จะมาค้านผมเนี่ยจะมาถอนคำร้องทุกข์ผมวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหินเจียไปที่ศาลด้วยนะครับ ถ้าคุณจะบอกว่าเอาคำเอาคำฟ้องของอัจฉริยะเนี่ยมาใช้คุณช่วยเอาหินเจียนะครับช่วยเจียใบหน้าคุณด้วยนะ ว่าคุณหน้าด้านหรือเปล่าที่จะมาคำฟ้องของอัจฉริยะไปใช้ ก็ในเมื่อคุณบอกว่าคำฟ้องของผมเนี่ยมันเฮงซวยมันไม่ดีนะทำแล้วเนี่ย นะมันเสียหายอย่างนู้นอย่างนี้ ก็อย่าเอามาใช้นะครับ ของผมมันไม่ดีอย่ามาใช้ นะ ผมไม่รู้หรอกนะแต่ว่าผมผ่านการตรวจสอบของนะ ผมบอกให้เลยว่าผ่านการตรวจสอบของกระบวนการยุติธรรมแล้วนะ แล้วก็ผมมั่นใจว่าถ้าผมได้มีโอกาสไต่ ผมมั่นใจว่ามีมูล แล้วคนบนเรือมีหนาวผมบอกแค่นั้นเลยนะครับ รับรองว่าไอ้ที่บอกว่าตายอย่างเงี้ยทีนี้จะตายอย่างนี้เลย ตาเหลือกเลยไม่ใช่ตาธรรมดาแล้วทีเนี้ยจะกลายเป็นตาเหลือกเลยเพราะอะไรเพราะถ้ามีมูลคดีฆ่าคนตายเนี่ยมันคนละคดีประมาทนะครับ นะมันคนละเรื่องกัน อย่างที่ผมบอกอ่ะสองแปดแปด สองเก้าศูนย์ สองเก้าห้า นะหรือจะประมาทแล้วแต่ เวลาศาลลงโทษเนี่ยเขาเขาสามารถลงโทษตั้งแต่หนักไปหาเบาได้แต่ไม่ใช่เอาเบามาหาหนัก ตรรกะที่ไหนก็ไม่รู้ เอาอวดอ้างอวดศักดาว่าเป็นอดีต นะ ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นอดีตอะไรก็แล้วแต่ แต่พูดตรงว่า คุณไม่มีสถานภาพในขณะนี้แล้วเนี่ยไม่ควรจะเอา สถาบันของศาลมาแอบอ้าง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เพราะสถาบันของศาลเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องมีใครมาอวดอ้างหรอกครับว่าเคยตัดสินแบบนี้เคยตัดสินแบบนั้น มันทำให้สถาบันเกิดความเสียหายนะครับดังนั้นเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพว่าสถาบันของศาลเป็นที่เคารพนะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งสุดท้ายของ คนไทยทั้งประเทศในเรื่องของกระบวนการธรรมนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเอานะครับ สิ่งที่มาแอบอ้างเลยนะทำให้ เสียหายนะครับนะ ก็เรียนด้วยความเคารพกันนะครับคุณเป็นทนายความแล้วคุณก็ต้องใช้คำว่าทนายความ อย่าใช้คำว่าอดีต นะครับมันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่คู่ควร เพราะว่า อายุก็เยอะแล้วอย่ามาแอบอ้างอย่างนี้ไม่ดีนะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เสียหายผมเรียนด้วยความเคารพเลยนะ ผมเชื่อมั่นศรัทธานะและผมมั่นใจในกระบวนการทำโดยกระบวนการของศาลมาโดยตลอด สิบปีผ่านมาเนี่ยผมถูกมากกว่าสองร้อยคดี ผมก็ได้ที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนก็คือศาลสถิตยุติธรรมนี่นะครับ ทำให้ผมเนี่ยนะรอดคุกรอดตารางมาถึงวันนี้ได้นะครับเกือบสองร้อยคดีนะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่า นะเราทำเพื่อสังคมจริงๆเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ถ้าวันนี้ไม่มีอัจฉริยะมาขวางส้นตีนนะของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะหรือ คนต่างๆเหล่านี้ ผมบอกให้เลยว่าคดีแตงโมจบไปนานแล้วนะครับมีผมนี่แหละเสือกเพื่อชาติเสือกเพื่อสังคม นะ โดนคดีสี่คดีเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องเตรียมตังค์อีกคดีหนึ่งก็สามสี่หมื่นบาทสี่คดีก็แสนกว่า ก็ต้องเก็บเงินสำรองหาเงินสำรองมาเพื่อต่อสู้คดีในในชั้นศาลอีกต่อไปอีกสี่คดี นะก็แสนกว่าเท่านั้นแหละนะก็ต้องสู้กันไป นะครับนะ เราถึงบอกว่า คดีแตงโมเนี่ย ถ้าเราได้ทำต่อนะ รับรองคนบนเรือเหนื่อยแน่นอน นะตาเหลือกแน่นอนนะครับนะ เรียนอย่างนี้นะครับว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ถ้าไม่พอใจนะครับผม ก็อย่าด่านะครับ คุณไม่รู้ความจริง ว่ามีไม่มีนะครับ ผมบอกให้คุณเลยทราบเลยว่า ผมมียิ่งกว่าที่คุณอยากจะได้ด้วยซ้ำไปนะครับนะ เรามีหมดแล้วครับนะไอ้หลักฐานต่างๆเหล่านี้ แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเปิดไม่ได้จริงๆ ถ้าเปิดได้ผมเปิดให้แล้วนะครับนะ ผมบอกให้ทราบเลยเปิดได้เปิดให้แล้วนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย นะ เนี่ยแม่ วันนี้ท่าน อธิบดีอัยการภาคหนึ่งเขาท่านได้อธิบายนะครับว่า ในการสั่งสอบเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อให้มันสิ้นสงสัยนะ ก็ พี่น้องประชาชนคนไทยก็ลองคิดดูนะครับนะ ท่านอธิบดีก็ยังมีความสงสัยเราไม่มีสิทธิ์สงสัยเลย เราไม่มีสิทธิ์สงสัยสงสัยตำรวจทำเลยล่ะนะ ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้กำลังใจผมนะ แล้วก็ ความรักความศรัทธาที่ให้กับผม ผมยืนยันนะครับว่าจะทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุด แล้วก็ จะยืนหยัด เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนทุกๆคน นะ เรา ได้รับกำลังใจจากสื่อมวลชนนะครับ เกือบทุกๆท่านที่มาช่วยทำคดีแตงโม สู้นะครับขอให้ผมสู้ขอให้ผมสู้นะ จริงๆผมบอกตรงนะ ผมท้อจนไม่อยากทำแล้วพูดตรงเลยวันนี้เปิดใจเลยว่าท้อไม่อยากทำแล้วนะ แฟนผมอยู่ข้างๆเนี่ยก็ไม่อยากให้ทำแล้วเพราะว่าอะไรนะ มันถูกด่า ถูกด่าด้วย ถูกเหยียดหยามด้วยถูกดูหมิ่นทุกอย่างนะ มัน มันเกินที่จะเยียวยาที่จะรับได้ นะผมไม่ได้กลัวคดีหรอกนะครับคดีขี้หมาแบบนี้ไอ้ดูหมิ่นเจ้าพนักงานโทษปีหนึ่งไอ้คดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษปีหนึ่งพวกนี้ มันกิ๊กก๊อกทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีสนใจอะไรหรอกนะครับ และเวลาผมสวนกลับเนี่ยอย่าร้องนะครับผมบอกให้ ผมอำมหิตนะครับไม่ใช่ว่า คุณเล่นผมฝ่ายเดียวได้นะ ผมอย่างคนอย่างผมอ่ะ กัดไม่ปล่อยนะครับผมบอกให้เลย คนบ้ามาเจอคนบ้าให้มันรู้ไป ผมก็คนบ้าคนหนึ่งนะ ในวงการตำรวจเขาบอกไอ้นี่มันบ้านะผมก็จะบ้าถึงที่สุดนะครับผมบอกให้เลยว่าถ้าใครมากวนส้นตีนผมเนี่ยอย่ามาฟ้องผมอย่างเงี้ยถ้าผมไม่ผิดเนี่ยผมก็เอาคืนนะครับ กัดไม่ปล่อยเจ๊งเป็นเจ๊งเจ้าเป็นเจ้าอ่ะบอกให้นั่นแหละนะครับ คุณมีดาวคุณก็หลุดจากดาวได้นะครับคุณมีตำแหน่งคุณก็หลุดได้ นะครับพื้นที่อย่าลืมนะครับตำรวจไทยไม่มีใครขาวสะอาด พี่น้องประชาชนคนได้เชื่อผมนะครับตำรวจไทยไม่มีใครขาวสะอาด พื้นที่ของทุกพื้นที่ต้องอาศัยธุรกิจมืด เป็นแหล่งที่สำหรับเป็นเงินทุนในการทำงาน ในการ ทำหากินทำเลทอง นะครับเพราะหนึ่งบางคนเนี่ยต้องมีเบี้ยมีอะไรต่างๆไม่ใช่ได้มาเพราะ ความดีหรือฝีมือ แต่มันได้มาได้มาเพราะโชคช่วยนะครับนะครับได้มาเพราะโชคช่วยดังนั้นเนี่ยทุกคนมีแผลครับ ตำรวจทุกโรงพักทุกหน่วยงานทบวงกรม มีแผลผมจะบอกให้ จุดอ่อนของตำรวจคืออะไรครับธุรกิจมืด นะ คุณอย่ากลัวเขา ถ้าคุณกลัวเขาเขาก็รังแกคุณแต่ถ้าคุณ ตัวเราเองต้องขาวก่อนนะครับ ถ้าตัวเราขาวเนี่ย เราไปชนกับของดำเนี่ย ของดำจะไม่กล้าสู้ของขาว แต่ถ้าเราของดำเหมือนไอ้ไอ้ดาวแปดแฉกนะที่เป็นสุนัขรับใช้ตำรวจอย่างเงี้ย ไอ้เนี่ยมันของดำ มันก็เลยไม่กล้าชนกับของขาวแต่ของผมเนี่ยของขาวผมไปชนกับของดำเนี่ยของดำมันกลัว ผมสามารถเดินเดินชนได้หมดแหละตำรวจทั่วประเทศอะนะครับ ไม่ใช่เขามีปืนแล้วเราต้องกลัวไม่ใช่เขามีกฎหมายเขาจะรังแกเราได้ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยปีหกสิบสามารถวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะครับดังนั้นเนี่ยสิทธินะครับกฎหมายของประเทศไทยเราไม่ต้องไปกลัวตำรวจไทย ถ้าตำรวจดีเรายกย่องสรรเสริญถ้าตำรวจชั่วมันจะต้องบรรลัยไปข้างหนึ่ง นะครับ ไม่มึงก็กูนะครับบอกเลยว่าสไตล์คือกูไม่กลัวมึงนะครับพบกันนะครับสสวัสดีครับ